เรื่องสถานที่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วน้องๆมาสามารถใช้ได้เลย
และตอนนี้นะครับ เราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับที่จะฉายหนังสั้นของเราเนี่ยให้กับภาคส่วนที่นี่นะครับทั้งทางราชการแล้วก็เอกชน
คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าการเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนทั่วทั้งอุบลราชธานี มาร่วมต่อต้านปัญหาการคอร์รัปชันเพื่อเป็นจังหวัดนำร่องแห่งแรกของประเทศไทย จะประสบความสำเร็จแล้วครับ เพราะวันนี้แทบทุกหน่วยงานต่างเดินทางมาร่วมแสดงเจตนารมณ์กันเกินความคาดหมายเลยทีเดียว
บอกตรงๆเลยพี่คือเขานั่งกันเต็มไปหมดครับแถมแต่ละคนระดับสูงๆกันทั้งนั้นคือความรู้สึกนี้ตื่นเต้นมากคือพูดไม่ออกคือไม่อยากจะเดินเข้ามาเลยพี่บอกตรงๆหนาวแอร์ด้วยเย็นด้วย
ท่านพยมธีราชานะครับปลัดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแสดงเจตนารมณ์เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้คอร์รัปชันกลายเป็นอดีตนะครับ
งานนี้น้องๆทีม D หนึ่ง ยังได้นำเสนอเป้าหมายของโครงการให้ได้รับทราบกันด้วยครับ
ก็เรามองเห็นว่า ค่านิยมในยุคปัจจุบันของสังคมไทยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปบางอย่างและทำให้ประเทศไทยเริ่มจะก้าวถอยหลังนะครับปัญหาก็คือปัญหาคอร์รัปชันครับ
จากนั้นก็ได้เวลาฉายหนังสั้นเรื่อง God Star เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
บนโลกที่แสนวุ่นวาย อาชญากรมากมายไร้ความสงบสุข ยังมีหนึ่งฮีโร่ผู้พิทักษ์คุณธรรม ปราบเหล่าร้ายอยู่บนฉากหลังของสังคมที่เราไม่เคยรับรู้ เด็กหนุ่มผู้ต่อสู้เพื่อความดีงามของโลกทั้งใบด้วยตัวคนเดียว ชื่อของเขาคือ God Star God Star กำลังเผชิญหน้ากับขบวนการก่อการร้าย ที่มีเป้าหมายคือการยึดครองโลก พวกมันคือขบวนการ Dark Hand
ข้าจะยึดครองโลกด้วยการสนับสนุนให้ทุกคนโกง
รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาการทุจริตได้อย่างไร ทำอย่างไรที่จะเอาผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตงบประมาณแผ่นดินมาลงโทษตามกฎหมายอย่างจริงจัง
เออ โกงมันเข้าไป
แต่อย่างไรก็ตามค่ะงบประ
ไอ้พวกเนี้ย บ้านเมืองแย่ก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ สูบเลือดสูบเนื้อจากชาวบ้าน ลูก จำไว้นะ โตขึ้นน่ะ อยู่ห่างๆไอ้พวกนี้มันเลย อย่าไปเข้าใกล้มัน
ข้าไม่มีทางยอมแพ้กันหรอกดาร์คเฮนความชั่วจะต้องโดนปราบให้สิ้นซาก
เฮ้ยไม่เป็นไรนิดหน่อยลูก เดี๋ยวไปไม่ทัน
เห็นแล้วน่าสมเพช เสียใจด้วยนะที่ภารกิจของแกมันคงเปล่าประโยชน์ ข้าได้ปล่อยเชื้อร้ายให้ลุกลามขยายวงกว้างออกไปจนทั่ว
เอ่อเมื่อกี้คุณขับรถฝ่าไฟแดงนะครับ ผมขอดูใบอนุญาตหน่อยครับ
ถ้างั้นข้าจะฝังเชื้อร้ายนี้เข้าไปในตัวแกด้วย
อย่า ไม่นะ อย่า
คือ ผมรีบจริงๆครับคุณตำรวจครับช่วยปรับที่นี่เลยได้ไหมครับ
ถือว่าผมช่วยแล้วกันนะเห็นใจนะครับว่ารีบอยู่ ขับรถดีล่ะ
นะครับ
แกแพ้แล้วก็สตาร์ แกดูให้ดีโลกนี้ในกำมือของใคร แกแพ้แล้ว
พ่อทำผิดหรือเปล่าครับ
เราซื้อความสะดวกลูก มันเสียเวลา
พ่อโกงเขาหรือเปล่าครับ
เรื่องธรรมดาลูกอันเนี้ย เรื่องเล็กๆน้อยๆใครๆก็ทำกัน
พ่อจะครองโลกเหรอครับ
สะท้อนข้อเท็จจริงได้ดีมาก มันเป็นเรื่องจริงที่มัน ดำรงอยู่ขณะนี้เนี่ยสังคมไทยเรา ถือว่าไอ้ตัวนี้เป็นมะเร็งร้ายเลย
คือจริงๆแล้วมันอยู่ในมนุษย์เลยเพียงแต่ว่าจะมีมากน้อยเท่าไหร่ความสะดวกเนี่ยมันทำให้เกิด ช่องว่างที่จะเกิดการทุจริต เกิดการโกงได้
โดยเฉพาะเด็กประถมมัธยมนะคะควรให้ดูทุกโรงเรียนได้จะดีมากค่ะเวลาทำอะไรที่ผิดเขาก็จะได้คิดได้อย่างน้อยๆก็จะมีสติเตือนเขานะคะเหมือนในหนังที่เขาถามพ่อนะคะตอนตอนท้ายนะคะ ดีมากๆค่ะ
ในโลกที่มันซับซ้อน
ดีหนึ่งคิดดีไม่คิดโกงสู้ๆนะคะ
ได้ไหม ทุกอย่างรอบกาย
หลังจากที่ได้เรียนรู้เป็นเวลาหลายวันน้องๆก็กำลังถอดบทเรียนกันครับเพื่อนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ของตัวเองต่อไปดูหน่วยก้านทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วโครงการนี้จะต้องเดินหน้าเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้อย่างแน่นอน
ก็ในส่วนของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดพิษณุโลกนะครับน้องๆกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นแกนหลักสำคัญครับในการที่จะ เป็น เชื้อความดีนะครับไปขยายต่อในพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะทำให้ปัญหาการท้องไม่พร้อมเนี่ยลดน้อยลงหรืออาจจะให้หายไปจากจังหวัดพิษณุโลกและประเทศไทยเลยครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือภารกิจทั้งหมดในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาถามวิทยากรเป็นไงบ้างครับพอมีแววไหมสำหรับทูต รักดีที่จะไปเผยแพร่เรื่องของการท้องกับวัยควรแบบนี้ครับ
เขาบอกว่ามีแววดีขั้นเทพค่ะ
ขั้นเทพเลยปรบมือ
สิ่งที่ได้เนี่ยเกินคาดนะคะว่าจากการเข้าไปเรียนรู้กันเมื่อวานแล้วก็เรียนรู้วันนี้ในชุมชนนะน้องๆทุกคนให้ความสนใจนะคะหลายๆคนก็ยังอินกับเรื่องนั้นนะคะตอนนี้เช็คเอาท์ได้แล้วนะคะ
อ่าคุณพี่รุ่งครับผม
เห็นน้องเขาลุกขึ้นมาว่าเป็นปัญหาของเขาเขาแก้ด้วยตัวของเขาเองได้
ครับ
มีความรู้สึกว่าโอ้โหให้ความหวังมันมันบังเจิดแล้วนะมีความรู้สึกมีกำลังใจที่จะช่วยกันต่อไปนะลูก
โอ้โหน่ารักมากนะฮะยังไงวันนี้พวกเรานะครับต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับที่คุณพี่ทั้งสามท่านนะครับสละเวลานะครับมาให้ข้อมูลความรู้เป็นวิทยากรให้กับน้องๆในวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
สองมือจะทำพร้อมหัวใจ ไม่ยอมถอยหลังทุ่มเทมันไป
ปรบมือ แหม หลายวันทีเดียวนะฮะกับการทำกิจกรรมค่ายรักดีตรงนี้นะครับกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่านะครับทำค่ายเสร็จปุ๊บต่อไปนี้ทำอะไรกันต่อ
กิจกรรมที่เราทำต่อไปค่ะก็คือการเดินคาราวานค่ะ
คาราวานของพวกเรานะคะก็จะเป็นการจัดขึ้นเพื่อรวมพลังของชาวพิษณุโลกค่ะว่าเขาจะเข้าร่วมโครงการของเรารักดีไม่มีท้องค่ะแล้วก็จะเป็นการเดินขบวนนะคะเพื่อนำแผนพัฒนาจังหวัดเนี่ยนะคะไปส่งมอบให้กับผู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกด้วยค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ใช่
ขอให้ประสบความสำเร็จที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับโหวตให้กำลังใจทีม ดี สอง ได้นะครับที่ สี่แปดสาม แปดหกศูนย์ศูนย์ นะครับกำลังใจจากคุณสำคัญสำหรับพวกเขามากนะฮะโอเคครับน้องๆเดี๋ยวเรามาฉลองกันละกันนะครับที่เราเสร็จภารกิจแล้วหนึ่งอย่างแล้วก็เป็นการเติมพลังให้เราจะไปทำภารกิจต่อไปในการเดินขบวนคาราวานด้วย
ครับ
ดีสองสู้
เสร็จงานปุ๊บก็ฉลองกันปั๊บเอาเติมความสดชื่นกันให้เต็มที่เพื่องานใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้านะจ๊ะ ดีสอง รวมพลังขับเคลื่อนความดีโดย โนเกีย อี เจ็ด นีเวียวิสาดไว้พอมินิไมเซอร์ บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เมื่อภารกิจของทีม ดี สาม ที่ชักชวนวัยรุ่นมาทำดีโดยการทำแนวกั้นชายหาดเสร็จสิ้นแล้วก็เป็นส่วนของพิธีการครับ ซึ่งงานนี้ท่านสุรพลพนัสอัมพลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานและขึ้นกล่าวถึงโครงการเสพดีไม่เสพยาด้วยครับ
ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่ดีๆในวันนี้ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนโดยการมุ่งเน้นแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยวิธีป้องกัน ซึ่งจังหวัดสงขลาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมที่จะให้การสนับสนุนและดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ก็ขอให้ สำเร็จตามความมุ่งหมายทุกประการ
จากนั้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ก็ได้ร่วมเขียนผืนผ้าสัตยาบัน เพื่อร่วมโครงการเสพดีไม่เสพยา บรรดาน้องๆเยาวชน และพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลาที่ร่วมเขียนเจตนารมณ์บนผืนผ้านี้ ก็จะร่วมเป็นพลังเครือข่ายที่เข้มแข็ง เพื่อต่อต้านยาเสพติดต่อไป
พวกเราชาวสงขลา
พวกเราชาวสงขลา
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
พวกเราจะตั้งมั่นในการทำความดี
พวกเราจะตั้งมั่นในการทำความดี
ร่วมกับโครงการเสพ